เอาผู้ใดอยากกินขนมนี่
โอ้ชุดถามแม่เอา
อ๋อ คือถามแม่เอาอ่ะซัน มาเร็วมาเร็วมาเอา
ไปไหมลูก
สิไปแล้วนี่สิบอกไปแล้วได้นี่ ผู้ใดมานำที่มาเร็ว ไปโรงเรียนเดียวนี่
ไปเลย
ไปแม่โนด
ไปแค่จ้อย
จ้อยจ้อย
แม่น่าขนมมา
เวล
เอาน้ำแข็ง
มาเร็ว
เฮ้ยเวล
ไปเลย
เวล
ไป นกเลยนกเลยนกเอาขนมเลย
มาเอาเร็ว
เอา
เอาน้อยๆเอาง่ายๆก่อนเอาน้อยๆ เอ้ยเอา
โอ้จะให้น้อยให้คนเฒ่าเลย
สิให้อยู่คนเฒ่าก็ได้ ผู้หลานเด้อคนเฒ่าหันไว้ปั่นเด็กน้อยนะ ผู้เฒ่าเลย ฮะ
เฒ่า
เด้อ เอามาเอาไว้กินกับมะขามจ้ำแจ่วลองเบิ่งเด้อ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้มา บ้านนาเกียวทุกคน ตะแลง เบิ่งเขาเจ้ากินอย่างเนาะนี่ โอ้เพิ่นตำหูก
ขามอันนี้มา
กินส้มมะขาม โอ้ คือกินแรงแท้สะ
อย่างยำเลย
บ่ ปลาแดกตอนพุ่นละ โอ้หอมขนาด โอ้ยผู้สาวน้อยนี่ ฮะ สาวใหญ่ไปกันเลยสาวหามน้ำไปกันเลย
มี
ฮะเพิ่นบ่อยู่ สาวใหม่
เพื่อไปโรงเรียนไปได้แล้ว
เอายังบ่มาอยู่ เด็กน้อยหลายขนาดทุกคน เด็กน้อยกินขนมบ่เด็กน้อย
โอ้ยผู้เฒ่านี่
ผู้เฒ่าก็กินบ่
อยากเบ้อ อันนะ
ใส่น้ำท่วมเมื่อกี้นี่ฮอดใส่
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ได้ท่วม
ทะเล
ขามฮะ
อ๋อฮอดต้นขาม โอ้เพิ่นตำไม่ยังนี่แหละข้าวแพรบ่
ผ้าห่ม
ฮะ
ผ้าห่ม
ข้าวห่ม อ๋อไปเอสหลายๆต่อกันแบบนี้บ่
เออ
แล้วก็ยัด นุ่นบ่
ตุ้มแล
ตำเท่าละผืนน้อยๆสำนี้เนาะ ป้าประแดกเพิ่นต้วงขนาด
มันนะขนมเราให้เท่า
เอ้า เบะเจ้าซื้อหยังเบะ
ชื่ออำ
ซื้ออ่ำเจ้าคือกันแท้สะเจ้าเป็นอ้ายน้องกันบ่ครับ อันน่ะ เงินเพิ่นอยู่ฝากทางคนนะซื้อหยัง
อันนั้นปลาคา
อำคานี่
จะพูดปลาคาดีดอกจะพี่ปลาอำดีดอก
อำคา
อำมาลาไปนะบุญ
เจ้าคือกันแท้สะ
ตัวนี้อำพรตัวหันอำคา
บ่สุเจ้าคือหน้าตาคือกันแท้บ่ไม่ญาติกันหรอ บ่คือ
ไม่ทอง
โอ้สาวใหม่นี่บ่ อ๋อบ่บ่ได้หาบ อาบน้ำบ่ เอาผู้ใดอยากกินขนมนี่
โอ้ชุดถามแม่
อ๋อ คือถามแม่เอาอ่ะซัน มาเร็วมาเร็วมาเอา
ไปไหมลูก
สิไปแล้วนี่สิบอกไปแล้วได้นี่ ผู้ใดมานำที่มาเร็ว ไปโรงเรียนเดียวนี่
ไปเลย
ไปแม่โนด
ไปแค่จ้อยจ้อย
แม่น่าขนมมา
เวล
เอาน้ำแข็ง
มาเร็ว
เฮ้ยเวล ไปเลย
เร็ว
นกเลยนกเลยนกเอาขนมเลย
มาเอาเร็ว
เอา
เอาน้อยๆเอาง่ายก่อนเอาน้อยๆเอ้ย
เอาแม่ไอ้
อันนี้ฝากถุงแน่ฝากถุงอ้อยไฟแน่นี่ อันที่เอาฝาก
ยิ้มด้านแล้วนะคนกวาดเอานะแค่นี้มันได้กินขนม
โอ้เนอะ
คะแนนได้กินขนมมาสิ เอา
เจ้าไป
เออ
ช่วยมาวิวนะ
ไหน
เอาบานนะ
แต่ผู้เฒ่าบ่
อะไรให้ไม่เท่าได้น่ะ
เดี๋ยวแม่เฒ่าให้อยู่ถ้ามันบ่เบิด มาเร็วมาเร็วเด็กน้อยมาก่อนเร็ว เบิดเอาเด็กน้อยฮะ
บดตัวหันแล้ว
เออ
เฮ้ดอกเปรี้ยวคุณมา
เอา
โอ้ยให้น้อยให้คนเท่าเลยล่ะ
เออสิให้อยู่คนเฒ่าก็ได้ผู้หลานเด้อคนเฒ่าหันไว้ปั่นเด็กน้อยนะ ไม่เฒ่าเลย ฮะ เด้อ เอามาเอาไว้กินกับมะขามจ้ำเจียวลองเบิ่งเด้อ มันสิแซ่บอยู่บ่เคยจ้ำคือกัน
ใจขอบใจจ้อยมาขอขนมน้ำเพิ่นเด้
มาเร็ว เบิร์ดมาจอดนี่
เมียบ่เนี่ย
แม่นฮะ เออ โอ้หมอน่ะที่ไปอยู่ไทยฮะบ่ได้มาเลยปะ ปักนี่ไหม ที่ว่าไปหาพ่ออยู่ไทยฮะ ผู้ชายน้อยๆนี่จำ
กัน
บ่ได้มาเลย
มันปลุกยา
บ่น้อยๆทำนี่แม่นี่
เออ
ที่ว่า พ่อไทยเป็นไทยมันอย่างที่ผมมาถามเมื่อน่ะนะ ที่ว่ามันเล่นอยู่ฮะ
อันบักอันนั้นนะลุงตานะ ผู้ชายให้บ่
ผู้ชาย บ่อนนี้เหรอเป็นสถานที่รวมพลเนาะ
แม่นแหละ
มายามใดก็เห็นคนเต็มอยู่นี่เนาะ
อยู่นี่นะเปิดกองประชุม
อ๋อเฮือนนายบ้านบ่นี่
เออเมียในบ้านเด็กน้อยนี่ได้
อ๋อ ตั้งเองบ่
เออตั้งเอง
มันเย็นเนาะอันนี้เดินไผซะนี่
เดินคนในบ้านนี่เลย
อ๋อเขาเจ้าของบ่มาเฮ็ดบ่
แม่นเลยเขาออกอยู่บ้านน้อยพู
อ๋อ ไปตามมาปลุกกระต๊อบอยู่นี่เนาะ มันเย็นเห็นต้นไม้หลายแท้ตรงไหน ทุกคน เออ แซ่บบ่ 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 <laughs> เอ้ย นี่ทุกคนภาพบรรยากาศนะครับ บ้านนาเกียวเป็นประชุมกัน กินตำหมักเอ้ยกินหมักขามส้มมะขาม กับปลาแดกปลาแดกกับปลาแดกสดๆนี่บ่ โอ้
สดเลยบ้านนอกเลยเขามักเครื่องสด
เออปลาแดกกับเอสเอาปีเดียวบ่ปลาแดกฮอดปีบ่ บ่ฮอดปี ปรับต้วงขนาด กิน โอ้โห ทุกคน นี่แหละอันนั้นเพิ่นก็กำลังอันหาบน้ำเมื่อ ไซนี่ครับเกิดผ่านมาเอามาแว่นี่ตลอดแล้วก็เอาขนมให้เด็กน้อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ